เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่อยู่ตลอดสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอรหลังเจ้าตัวออกมายอมรับแล้วว่ามีคนคุยคนเดียวและเป็นตัวจริงแต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใครและขอใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์ถ้ามีอะไรคืบน่าจะออกมาอัปเดตอีกครั้งล่าสุดทางด้านพี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มกรรชัยที่ทำหน้าที่พิธีกรร่วมกันในรายการสามแซ่บที่มักจะแซวสาวแอฟอยู่บ่อยๆโดยหนุ่มกรรชัยบอกไม่รู้เรื่องเลยแต่เมื่อวานเจอแอฟก็ถามนิดหน่อยเพราะเห็นเป็นข่าวแอฟเป็นน้องที่เรารู้จักมานานและเราก็ไม่เคยไปก้าวก่ายเรื่องความรักของแอฟให้เขาตัดสินใจเองเพราะเขาโตแล้วเขามีสิทธิ์ในการที่เขาจะเลือกเขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวมากตัวเราเองก็อยากรู้พร้อมๆคนอื่นไม่อยากไปถามเขาด้วยในรายการก็แซวเล่นถึงรู้จริงก็ไม่บอกหรอกเพราะเรื่องบางเรื่องเขาอาจจะอยากมี safe zone ของเขาและเรายินดีถ้าวันหนึ่งแอฟเจอคนที่มาดูแลหัวใจให้เขาชุ่มชื่นหัวใจบ้างเพราะแอฟเขาก็เหนื่อยทั้งเลี้ยงลูกทั้งทำงาน